ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ นี่เป็นการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิกนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนี้เนาะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา ยี่สิบสาม ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา โอเค นะคะ เป็นการ แบ่งตามศาสตร์ของตะวันตกนะคะ ตามศาสตร์ของ Western Astrology นะคะ สามารถเข้าชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี โอเค ทีนี้การอ่านในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบทั่วไปค่ะ เป็นการอ่านแบบ general reading ซึ่งมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ในบางเคสอาจจะไม่ตรงเลย ในบางเคสอาจจะสลับกันก็ได้ เขาเรียกว่า vice versa สามารถเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือในบางเคสอาจจะเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เคยเกิดขึ้น เออใช่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว หรือว่ายังไม่เกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นคุณอีกในอนาคตก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ให้รับชมรับฟังอย่างใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วก็อย่าเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปตัดสินใจอะไรนะ ให้ รับฟังไว้เป็น guideline ในการใช้ชีวิตเฉยๆ โอเค ทีนี้ค่ะ เรามาดูกันว่าธีมความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณใน episode นี้เป็นยังไงบ้าง Romance Angel เขาบอกว่า codependency codependency นะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ตอนนี้พวกคุณถืออะไรกันไว้อยู่ในมือคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูการขยายความของไพ่ทาโร่กันนะคะ ว่าเขาจะขยายความมาไว้ยังไงบ้าง ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ เป็นไพ่หนึ่งดาบค่ะ สองถ้วย แล้วก็แปดไม้เท้า ซึ่งมีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ มีคนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นคนรักเก่าๆ เป็นคนที่คุณคนที่คุณคิดถึง เป็นคนที่คุณรอคอยมาอยู่แล้วนะคะ เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วก็ คุณก็รับเขาไว้แหละ เพราะว่าคุณรอเขานี่ แต่เหมือนว่าในระหว่างความสัมพันธ์คือ คุณรู้สึกเหมือนว่ามัน เหมือนเขามาไม่หมดอะ เหมือนเขามีความลับ มีความลับอยู่ในความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ นั่นคือในอดีต ทีนี้ energy สำหรับ episode นี้ของคุณนะ เป็นไพ่ ของ energy ของ สิบ ไม้เท้าอะค่ะ ห้าไม้เท้าแล้วก็ death ซึ่งมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้กันมาหลายรอบแล้ว หมายถึงว่าเขาไปไปกลับๆในความสัมพันธ์มาหลายรอบแล้วนะคะ แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงคะ ห้าไม้เท้ามัน มันตีกันเต็มหัวไปหมด คือจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่คุณรักมากๆเลยนะ แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่าคุณเหนื่อยเหลือเกินที่จะต้องถือเขาไว้ในความสัมพันธ์ นะคะ เพราะว่า Death ใบนี้สำหรับนี้นะคะ เป็น Death ที่บอกว่าเป็นรักที่มันไม่มีวันตาย ไม่ว่าคุณกับเขาจะห่างกันไปแค่ไหนกลับมาทีไรก็ คุณก็จะอ้าแขนรับเขาไว้ทุกทีอะ อืม ทีนี้ค่ะ energy ของเขาคนนั้นนะคะ เป็นไพ่ควีนถือถ้วยค่ะ ห้าถ้วยแล้วก็สามถ้วย เอาล่ะ เขาคนนี้กลับเข้ามาพร้อมกับความที่ไม่มั่นคงเหมือนเดิม นะ พร้อมกับอะไรที่มันไม่มั่นคงเหมือนเดิม เขายึดถือ ไม่ใช่ยึดถือ เขา เขายังคงมีหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์ เขายังมีหลาย อ่า ยังมี choice หลายๆ choice ในความสัมพันธ์อยู่ และเขาไม่ยอมเลือก เหมือนคล้ายๆกับว่าเขารักทุกคน เขาไม่ยอมเลือกและเขาก็โอเคที่เขาจะอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นใน episode เนี้ย พิจิกคุณเหมือนตายทั้งเป็นเลยนะ คือเหมือนคุณรับคนที่คุณรัก รับคนที่รักกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ โดยที่เขาตัวเขาเองยังไม่เคลียร์ ตัวเขาเองยังไม่ clean พออะที่จะมามีความสัมพันธ์ เพราะซึ่งพอมันเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วอะ คุณก็กลายเป็นคนที่แบบทำอะไรไม่ได้ไปเลย ไม่รู้จะตัดสินใจอะไร ไม่รู้จะทำไง คุณจะทำได้แค่นั่งดูความรักนี้ให้มันตายลงไปช้าๆ ช้าๆ ทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากนี้แล้วคุณอึดอัดกับมันมาก เพราะว่าคนคนนั้นของคุณเขาไม่ตัดสินใจอะไร แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะ Energy ของคุณค่ะ High Priestess นะคะ Devil Justice Major Arcana หมดเลยอะ อืม คุณจะมีความ อย่างที่บอก คุณจะมีความรู้สึกไม่สบายใจ แต่ว่าคุณจะนิ่ง นิ่งมากที่สุด นิ่งในที่นี้คือไม่รู้ว่าจะทำยังไงเว้ย ไม่ใช่แบบว่า คือนิ่งแล้วก็แบบ เหมือนนิ่งเพื่อซึมซับข้อมูลอะ อืม เหมือนนิ่งเพื่อเก็บข้อมูลอะไรประมาณนี้ มีทั้งความโกรธ ความเกลียดอยู่ในนี้หมดเลย คุณซึมซับเรื่องราวที่ไม่ดีของเขา ทั้งความรู้สึกและการกระทำที่มันเป็น toxic กับชีวิตคุณ คุณรับไว้หมดเลยตอนนี้ แนวโน้มในอนาคตมีสิทธิ์ มีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะเททิ้งแล้วนะคะ Justice คือ เอ่อ คุณจะตัดสินใจในความสัมพันธ์เนี้ย ทำอะไรกับมันสักอย่าง ที่คุณรู้สึกว่ามัน มันสมเหตุสมผลกับตัวเอง คือมัน มัน มันแฟร์กับตัวเองอะไรประมาณนี้ เขาคนนั้นของคุณ energy ที่ได้เป็นสิบดาบ หนึ่งดาบ แล้วก็ Strength เขาไม่ happy กับ กับ way ที่คุณเลือก เขาไม่ happy ที่เขาจะเสียคุณไป เขาจะดึงรั้งคุณไว้เท่าที่เขาจะสามารถทำได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะคนแบบนี้ แต่เขาไม่ เขารู้สึกว่าเขาไม่ happy ที่เขาจะเสียคุณไป อ๋อ เพราะว่าเขารักทุกคน อืม คุณคนนั้นน่ะเขารักทุกคน เพราะฉะนั้นเขาไม่อยากที่จะเสียใครไปเลยค่ะ สักคนเดียว และเขาจะดึงรั้งคุณไว้ในความสัมพันธ์ ถ้าเขาดึงรั้งคุณไม่อยู่ เขาจะกลับมาใหม่ในอนาคต ทีนี้ main energy เอ่อ sorry อ่า แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะ ที่ได้เป็น Queen ถือถ้วยค่ะ The Star แล้วก็สองดาบ เอาจริงปะพิจิกต่อให้คุณจะแบบ ต่อให้คุณจะพูด ต่อให้คุณจะ judge ว่าไม่นู่นนั่นนี่ ในในลึกๆในจิตใจคุณยังคงหวังให้คุณกับเขา กลับมารักกันเหมือนเดิม มันเป็น มัน มันตัดไม่ขาด มันตัดไม่ขาด ไม่รู้ทำไมควีนถือถ้วยมาอีกแล้ว คือ เหมือนมันมี มันมีความรักอยู่ตรงนั้นน่ะ มันมีความรักอยู่ตรงนั้น แต่ว่ามัน มันไม่มีความสุขอยู่ตรงนั้นน่ะ รักของคุณน่ะ ไม่มีเลย ไม่มีความสุขเลย ตั้งแต่เขากลับเข้ามาเนี่ย คุณแทบ คุณไม่มีความสุขเลย นอกจากจะต้องมีความคิดที่แบบตีกันโป้งเป้งในหัว แล้วก็ยังต้องมีเรื่องราวของคนอื่น คนที่สามที่สี่ที่ห้าเข้ามาในความสัมพันธ์ให้คุณปวดหัวอีก ซึ่งแบบ มันก็ไม่ work ปะวะ แล้วก็เพราะฉะนั้น codependency ใบนี้นะคะ ซินมองว่าคุณ พิจิก คุณยึดถืออะไรมากเกินไปหรือเปล่า นี่คือคำถาม เป็นเพราะว่าพิจิกเนี่ยเป็นคนที่เวลาที่มีความรู้สึกรักใครเนี่ยเขาจะ intense มากๆ แล้วมันค่อนข้าง real คุณมันมันจริง แล้วมันแบบ มัน deep มากความรู้สึกของเขา เพราะฉะนั้นอย่า คือไม่ค่อยแปลกใจเวลาที่เห็นพิจิกแบบว่าถือใครสักคนไว้นานๆน่ะในชีวิตน่ะ ทั้งๆที่แบบเขาคนนั้นก็ไม่ได้ดี อย่างเช่นในเคสนี้ แต่ว่าคือคุณก็แบบ เนี่ย เท่าที่เห็นแนวโน้มในอนาคตรู้เลยว่าเขาจะเป็น toxic ในในชีวิตคุณมากแค่ไหน แต่ว่า แค่เขาแสดงออกว่าเขาไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปอะ คุณก็มีโอกาสที่ว่าคุณจะใจอ่อนน่ะ Oh my goodness ประมาณนี้ <laughs> ไม่รู้จะอ่านอะไรต่อแล้วค่ะ <laughs> คำแนะนำนะ คำแนะนำจากไพ่ อ่า Angel Answer ใบแรกเขาบอกว่า peaceful resolution อ่า คุณต้องหาวิธีการที่จะทำให้จิตใจตัวเอง หรือว่าทำให้ชีวิตตัวเองพบกับความสงบสุขนะคะ เพราะว่าถ้า คืออย่างที่ซิดบอก คืออันเนี้ยมันเป็นวงจรที่มันนี่ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก นี่เกิดขึ้นกันมาหลายครั้งแล้ว และตอนจบก็ยังคงเป็นแบบเดิม เพราะฉะนั้นคือ ถ้าเขาจะต้องทำให้ ถ้ามี ถ้าการที่มีเขาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า หลายๆอย่างมันไม่โอเคอ่ะ คุณ คุณต้องหา peaceful ให้กับตัวเองนะคะ ใบที่สอง let consider ถ้าสมมุติว่าคุณเลือกที่จะรับคนคนนี้เข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งขอให้คุณพิจารณาใหม่ ไตร่ตรองให้ดี ถ้าเข้ามาแล้วเป็นแบบเดิม คุณจะรับไว้ทำไมคะ ใบสุดท้ายค่ะ Be assertive นะคะ ใบนี้ก็คือให้คุณเข้มแข็ง ใช่ yes คือซิมีความรู้สึกว่าคุณ การที่คุณเป็นแบบนี้คือคุณเข้มแข็งไม่พอคุณแยก คุณไม่ได้แยกระหว่างสิ่งที่คุณถือ ความรู้สึกและในส่วนของสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับ โอเค คุณเป็นคนรักที่ดี คุณเป็นคนที่ให้โอกาสเขาตลอดเวลา แต่ คือถ้าเขาใช้โอกาสเปลืองขนาดนี้ คือซิมีความรู้สึกว่าออกไปหาคนอื่น ไปรู้จักคนอื่นง่ายกว่า เพราะดูเหมือนว่าวงจรนี้มันจะทำให้พวกคุณทั้งคู่เสียเวลา นอกจากว่าเขาเลือกได้เลย คือเขาเลือก เขาเลือกเลยอะว่าเขาจะเลือกคุณ ถ้ากลับมาครั้งนี้เขาจะเลือกคุณแค่คนเดียว มีคุณแค่คนเดียว อะไรแบบนี้ อะไรที่มันชัดเจน และทำให้คุณ peaceful มากขึ้นอะ คุณก็กลับไปได้ แต่ถ้ากลับไปแบบที่ไม่มีวี่แววว่ามันจะดีขึ้น และมันยังจะเป็นทรงๆเดิม ซิมีความรู้สึกว่ามันเสียเวลานะคะ Oh my gosh <laughs> เอาล่ะ ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะ ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ อย่าลืมนะคะว่านี่เป็นการอ่านแบบทั่วไป สามารถสลับกันได้ไม่ดราม่าเนาะ อืม discount สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้ได้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เอาล่ะ รักษาสุขภาพนะคะ darling แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ